มาทายกันว่าตัวนี้ตัวอะไรค่ะ จินวาดเส้นโค้งขึ้นมาแล้ว duplicate เอามาวางไว้ด้านข้างนะคะ เสร็จแล้วก็อ้าปากค้างใส่เขี้ยวให้มันนะคะ เริ่มใส่ปีกด้านซ้าย แน่นอนอะไรที่เหมือนกันด้านขวาเราก็จะ duplicate มาเลยนะคะ แต่ตอนนี้จินเอาเส้นข้างในปีกของมันเนาะวาดเองต่างหากนะคะ แล้วค่อยตั้ง reference ตอนนี้ทุกคนดูออกกันแล้วใช่ไหมคะ เราเข้าธีมเหมือนเดิมเลยนะ ด้วยสีม่วงชมพูนะคะทำลิ้นให้มันแบบ soft ๆลงหน่อยเนาะไม่เอาแบบเป็นสีแดงเข้มๆนะคะ เมื่อกี้ลองใส่แล้วมันไม่เข้าเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเงากันแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลย เปิด layer ใหม่ soft light เนาะแล้วก็ทำเงาขึ้นมา ส่วนของสีขาวเนี่ยทำเงาด้วยการใช้สีดำและปรับ opacity นะคะ เติมหูด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ใครอยากวาดรูปขายรับตังค์ที่บ้านแบบนี้ทักมาได้เลยนะคะ ไปที่เงาหูนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็เติมขีดๆเพื่อสร้างรายละเอียดนะคะ แล้วก็เปิด layer ใหม่ทำเป็น soft light เหมือนเดิมทำเป็นแสงก้อนสีขาวๆ ดูดุกๆแบบนี้เป็นยังไงล่ะคะทุกคนน่ารักใช่ไหม